เสียสวัสดีครับ
นี่ครับครับ
<laughs> เสียทำอะไร
ต้องจับ ขับรถอยู่ครับผม
เสียขับรถอยู่ค่ะ เดี๋ยวนี่ให้ดู เราขนหนูแดงไปด้วยค่ะ หนูแดงลูกลูกสาวคนเล็กค่ะ เราขนไปด้วย เดี๋ยวมันอาจจะสั่นนิดนึงนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อัปเดตเส้นทางในการเดินทางกลับสุรินทร์ค่ะ นี่คือ เราได้ออกมาได้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ นี่คือเส้นทางที่เราจะต้องกลับบ้านกันนะคะ กลับไปทำธุระที่สุรินทร์ทุกคนถามจีว่าพี่จี๊ไปสุรินทร์ทำไม และพี่จงอยู่ที่ไหน อ่าบางคนก็เรียกพี่พี่จง บางคนก็เรียกว่าน้องจง บางคนก็เรียกว่าเสี่ยจง แต่จีจะบอกว่าเสี่ยเขาจะอยู่ร้านนะคะ เขาจะขายของค่ะ กับน้องแบนนี่คือเส้นทางที่เรากำลังจะกลับบ้านกันนะคะ เสี่ยไปส่งค่ะ เราเอาหนูแดงไปด้วย เดี๋ยวพาหันหลังให้ดูให้ดูนะคะ เรามาได้ครึ่งทางหรือยังคะ สวัสดีค่ะ มาต่อกันนะคะ เรายังมาไม่ครึ่งทางเลยนะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์เสี่ยนะคะว่า จีไม่อยู่เสี่ยจะมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง เสี่ยเขาคงเฉยเฉยๆอะค่ะ เดี๋ยวให้ดูถนนแป๊บหนึ่งนะคะพอดู เส้นทางระวังกลับบ้านกลับสุรินทร์นะคะ อยากว่าง่วงมากไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้เลยนะคะดิฉัน
ครับ หกโมงยังไม่เช้าเหรอ
เดี๋ยวจะหันกล้องมาถามเสี่ยนะคะว่า เสี่ยคำไม่เจอจีสามวันจะรู้สึกยังไง ความรู้สึกของเสี่ยนะคะเอาแพรมาที่กล้อง สวัสดีค่ะเสี่ย
นะครับ
เอาสร้อยคอเสี่ยไม่ใส่เหรอคะ
ตอนทำงานไม่ใส่ครับ
เสี่ยมีความรู้สึกยังไงที่ไม่อยู่สามวัน
รู้สึกว่าต้องทำงานต่อไปครับ
ตั้งทำงานต่อไป
ใช่ครับ
คิดถึงกันไหมคะ
คิดถึงมันคิดถึงอยู่แล้ว
เหรอคะ
นะเราคิดถึงไม่จำเป็นต้องพูดครับ
เหรอ
อืมมันอยู่มันอยู่เหนือเหนือเหตุผล
เหรอคะ
เพราะว่าความคิดถึงบางทีมันไม่รู้ว่าเหตุผลคืออะไรทำไมถึงต้องคิดถึงนะ
แล้วเสียเหงาไหมคะ
เหงาไหมก็คงไม่เหงาแล้วครับเพราะทำงานเนาะ ก็กลับห้องไปมันเทคโนโลยีมันทันสมัยแล้วครับ เหงายากอยู่ ก็โทรหากันแชทไลน์เนาะ อืมแต่ถามว่าเหงาไหมมัน ถ้าไม่ได้อยู่ใกล้กันมันก็มีบ้างนะครับผม ตามประสาเนาะชีวิตคู่ครับโอเคครับ
เหรอคะ
โอเคครับ
ง่วงไหมคะ
ไม่ง่วงครับผม
อ๋อ โอเค
ชิน
ให้ดูนะคะ เสีย อันนี้ก็จะเป็นที่ขายของป่าเนาะเดี๋ยวมาเจอกันนะจีอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เออนี่ไงสวนดอกไม้ที่จีอยากมาที่เขาบอกว่า
อ่าเดี๋ยว
อ่า
อ่าถ่ายแผนให้พี่น้องดูหน่อย
โอเคนะคะ นี่ค่ะสวนดอกไม้โอ้โหคนเยอะมาก เดี๋ยววันหลังจีพามาเที่ยวเนาะ เดี๋ยวจีพามาเที่ยวค่ะ พามาดู โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ มาต่อกันค่ะ ตอนนี้เรามาใกล้จะถึงสุรินทร์แล้ว อีกประมาณสามสิบกว่าโลก็ถึงบ้านจีแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูเนาะ ลองมาดูเสียค่ะ เสียง่วงมาก เสียไม่ง่วงแต่เสียก็แบบเออ ก็เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะถึงบ้านพี่จีแล้วนะคะเดี๋ยวเขาเขาผ่อนรถแป๊บนึงรถค่ะขี่มือเดียวไม่ค่อยถนัดนะคะหมู่บ้านแบบธรรมดาธรรมดาอันนี้บ้านไม่ใหญ่พี่จีค่ะมุมนี้เดี๋ยวเขาไปรถพี่จีจะดับแล้วแล้วค่ะ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือต้นมะม่วงหน้าบ้านของจีนะคะมะม่วงกำลังออกแบบก็กำลังจะหมด อาจจะรกนิดหนึ่งนะคะ นี่คือซอยเข้าบ้าน รกมากค่ะ ไม่ได้อยู่บ้านเลย อันนี้จะเป็นซอยไปอย่างนี้นะ ไปอย่างนี้ค่ะ หันมา ต้นมะม่วง ไม่ได้อยู่บ้านเลยค่ะ รกมาก รกจริงๆ หมดแต่ตะลอน นี่ค่ะ หมดแต่ตะลอน บ้านต่างจังหวัดเนาะ เดี๋ยวกำลังจะทำความสะอาดบ้านนะคะ สุดยอด บ้านกำลังจะทำความสะอาด ของที่ขนมาจากอังกฤษก็ยังอยู่หน้าบ้านอยู่ ก็ยังไม่ได้ย้าย ยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ คือสุดยอดค่ะ รกได้สะใจมาก ไม่ค่อยได้อยู่บ้านไงคะ โอเคค่ะ